โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณพบกับ เดี๋ยว เกม สไปเดอร์แมน กับผม เอ็ม รีบอนทีวีนะครับ โอเค เราจะมาเล่นกัน โอเค นะ เอ้ย แกน ชักช้าอย่างนั้นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปเพื่อน รอแป๊บนึง เอาระเบิดขว้างใส่เลย เฮ้ย ชุบ อือหือ อาจารย์ อาจารย์จ๋า อาจารย์ อาจารย์จ๋า อ้าว บอกเห็น โอเคนะครับ สู้ต่อไปสไปดี้ นั่นไง โอเคนะครับ มาอีกรอบหนึ่ง สักรอบหนึ่ง มาอีกสักรอบหนึ่งเซ สักรอบหนึ่ง สักรอบหนึ่ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันใครแกร่งนะ เดี๋ยวรู้กัน ใครเก่ง เดี๋ยว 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 โอ้โห รู้เลย รู้เบย เฮ้ยชุบ นี่ เฮ้ยชุบ ปุ๊บ นี่ อ้าว โดนทั้งสามระเบิด โอเคนะ สู้ต่อไป สไปดี้ โอเค เอาละครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ